<laughs> เอาอะไรกันดีจ๊ะ จ้ากฎแห่งกรรมเนาะ ใครเชื่อเหตุผล
คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า เชิญฟังนิยายได้เนาะ นักเรียนเบื่อกันไหมเนี่ย ชอบเหรอ เอ๊ะเห็นเขามาไล่ฟังว่าคุณยายของกุ๊กกิ๊กเนาะ เคยมีประสบการณ์ เจอคุณยายอาจารย์ของเราเนาะ หน้าที่แห่งหนึ่งเนี่ย โอ้ ดีจังเลย เอ๊ะเล่าได้เปล่าไม่รู้เนาะ ได้เหรอที่ทำไมใส่เสื้อเหมือนกันอย่างกับฝาแฝด <laughs> อ๋อฝาแฝดเหรอ <laughs> เดี๋ยวตอนเขาเขียนเรียบเรียงมา เพิ่งได้ยินวันนี้เนี่ย อ๋อเพราะท่านเพิ่งพูดได้ 3-4 วันนี่ใช่ไหม ไล่ฟังตั้งแต่ปี33อ๋อเหรอจ๊ะ อ๋อตามหาคุณยาย2 ปี อ๋อ อาจารย์ลือพงศ์มีบุญเนาะ ได้ฟัง จากปากท่านเลย แต่ว่าเดี๋ยวให้รวบรวมเรียบเรียงมาให้ดีกัน คำถามข้อที่2ในพุทธันดรที่ผ่านมา เลิกสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร และมีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรมครับ ดูอยู่ป่ะจ๊ะ กองทัพธรรมนี่ สำหรับเรื่องราว การสร้างบารมีตัวโลกในพุทธันดรที่ผ่านมานั้น ดูอยู่ป่ะจ๊ะ ตัวโลกก็ได้เกิดมาสร้างบารมี ร่วมกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะด้วยเหมือนกัน เรื่องก็มีอยู่ว่า อยากฟังไหมจ๊ะ ย้อนไปในพุทธันดรที่ผ่านมา ตัวโลกได้เกิดเป็นกุลบุตรสุดหล่อผู้มีความเฉลียวฉลาด อยู่ในครอบครัวในทหารระดับสูง พุทธดอนที่ผ่านมาจ้ะ ที่ประจำการอยู่ในหัวเมืองชายแดนแห่งหนึ่ง ทางทิศเหนือ ของแคว้นพระราชาองค์ที่จะออกบวช และเมื่อตัวลูกได้พุทธนอนที่ผ่านมาเติบใหญ่ขึ้น ด้วยอัธยาศัยที่ชอบเรียนรู้ ชอบศึกษาและชอบอ่านตำราต่างๆอยู่เป็นประจำ จึงทำให้ตัวลูกได้กลายเป็นผู้ใหญ่ในร่างเด็ก ยังอายุหน้านะ คือมีความเฉลียวฉลาดรอบรู้ มีเหตุมีผล อีกทั้งยังมีความคิดเป็นระบบ มากกว่าเด็กทั่วๆไปอีกด้วย ซึ่งตำราที่ตัวลูกมักจะชอบอ่านชอบศึกษา และความสำคัญเป็นพิเศษนั้นก็คือ ตำราโบราณ ที่กล่าวถึงเกี่ยวกับเรื่องดวงดาว จักรวาล และการกำเนิดโลก แต่ไม่ได้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ ไม่เกี่ยวกับดาวยูเรนัสอะไรกำลังทับนี่นะใช่ว่าก็ไม่ทราบ หรือมฤตยูอะไรก็ไม่ทราบ เห็นก็เล่าให้ฟังแต่จำไม่ได้ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ที่ตัวลูกรู้สึกชอบเป็นพิเศษนั้น แต่นี่ก็เป็นเพราะเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ โดยจะเป็นเรื่องลึกลับ ซับซ้อนเหนือจินตนาการ และก็น่าศึกษาค้นคว้าหาคำตอบอย่างมากนั่นเอง แต่ด้วยความที่ตำราโบราณดังกล่าว ซึ่งกล่าวถึงเรื่องดวงดาวจักรวาลและการกำเนิดโลกแต่ไม่ได้เกี่ยวกับโหราศาสตร์นั้น ยังมีเนื้อหาที่ไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ จึงทำให้ตัวลูกเองยังมีความรู้สึก คลางแคลงสงสัย เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ติดอยู่ในใจของตัวลูกมาโดยตลอด แม้ว่าณช่วงเวลานั้น ตัวลูกเองจะยังไม่เคลียร์คัดชัดเจนใน เรื่องเหล่านี้สักเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถึงกระนั้นตัวลูกก็มักจะชอบดูดวงดาว บนท้องฟ้า ในยามราตรีอยู่เป็นประจำ อีกทั้งตัวลูกจะมีความคิดเกิดขึ้นมาในใจเสมอๆด้วยว่า ดวงดาวเหล่านี้ จะต้องมีความหมายและนัยยะอะไร เก็บซ่อนเอาไว้อย่างแน่นอน โอ้ยังกับโหราศาสตร์นะ <laughs> แต่ไม่ใช่ ในใจลึกๆตัวลูกนั้นก็เฝ้าเพียรฝันตามพ่อนะ นอกจากตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา จะชอบอ่านและศึกษาเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวและการกำเนิดโลกอยู่เป็นประจำแล้ว ตัวลูกยังชอบอ่านตำราเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ แล้วก็ชอบนั่งสมาธิเป็นอย่างมากอีกด้วย โอ้เป็นเด็กเก่งและดีเนาะ พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้ตัวลูกเป็นเด็กที่สมบูรณ์ พร้อมทั้งความรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรมประจำใจ อีกทั้งคุณพ่อลูกก็ยังได้ปลูกฝังให้ตัวลูก มีความจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมืองและพระราชา ผู้เป็นที่รักยิ่งมหาชนทั้งหลายเสมอมา จวบจนกระทั่งมาตัวโลกในพุทธันดรที่ผ่านมา เติบใหญ่ขึ้น จนเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้ว ตัวลูกก็มีความใฝ่ฝันอยากที่จะเป็นทหาร รับใช้ชาติเหมือนอย่างคุณพ่อของลูก และด้วยความใฝ่ฝันดังกล่าวนี้เอง จึงทำให้ตัวลูกได้ไปตามล่าหาฝันของตัวเองที่เมืองหลวง โดยการไปสมัครเข้าเรียนในโรงเรียนเตรียมทหารนั่นเอง สมตั้งใจของตัวลูกจะได้หอบฝันมานานนี่ นอกจากตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา จะชอบอ่านและศึกษาเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวและการกำเนิดโลกอยู่เป็นประจำแล้ว ตัวลูกยังชอบอ่านตำราเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ แล้วก็ชอบนั่งสมาธิเป็นอย่างมากอีกด้วย โอ้เป็นเด็กเก่งและดีเนาะ พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้ตัวลูกเป็นเด็กที่สมบูรณ์ พร้อมทั้งความรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรมประจำใจ อีกทั้งคุณพ่อลูกก็ยังได้ปลูกฝังให้ตัวลูก มีความจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมืองและพระราชา ผู้เป็นที่รักยิ่งมหาชนทั้งหลายเสมอมา จวบจนกระทั่งมาตัวโลกในพุทธันดรที่ผ่านมา เติบใหญ่ขึ้น จนเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้ว ตัวลูกก็มีความใฝ่ฝันอยากที่จะเป็นทหาร รับใช้ชาติเหมือนอย่างคุณพ่อของลูก และด้วยความใฝ่ฝันดังกล่าวนี้เอง ที่ทำให้ตัวลูกได้ไปตามล่าหาฝันของตัวเองที่เมืองหลวง โดยการไปสมัครเข้าเรียนในโรงเรียนเตรียมทหารนั่นเอง สมตั้งใจของตัวลูกที่ได้หอบฝันมานานนี่
เก็บเกี่ยวความฝันและความหวังดีไมตรีมาให้ ฝากเป็นกำลังใจเป็นลมหายใจเติมไฟที่ว่าหมด ผ่านจากวันวานก็ยังหวานได้เริ่มต้นวันใหม่ ไปได้ไกลเท่าไหนก็อยู่ที่ใจตัวใครกำหนด คนเราอยู่กันได้ก็ด้วยฝันทุกชนทุกชั้นต่างก็เป็นทางนั้นใครจะเติมพลังให้ฝันได้มากกว่ากัน อยากให้คุณได้สมดังที่ฝันฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่านการงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้นรักใครก็ให้รักกัน นานๆ
หนึ่งเดียวในโลก หนึ่งเดียวในภพสาม หนึ่งเดียวคือมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี มหาวิหารฝ่ายปราบที่บรรจุเกศาธาตุของพระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สถานที่เผยแผ่ธรรมครั้งแรกที่วัดบางปลา จังหวัดนครปฐม ขอเชิญลูกหลานหลวงปู่ทุกท่านมาร่วมปิดแผ่นทองเสาเข็มรัตนชาติ มหาสุวรรณรัตนอินทขิล ในวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2559 ณ ห้องแก้วสารพัดนึก ในเวลา 15:30 น.เป็นต้นไป และในวันอังคารที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2559 เวลา 16:30 น.จะมีพิธีตอกเสาเข็มรัตนชาติ มหาสุวรรณรัตนอินทขิล เสาเข็มมงคลต้นแรกที่จะตอกลงบนพื้นดินอันศักดิ์สิทธิ์ บนแผ่นดินที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้แสดงธรรมจนมีผู้เข้าถึงวิชาธรรมกาย เพื่อเป็นสักขีพยานว่าวิชาธรรมกายเป็นวิชาที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้จริง ณ พื้นที่ก่อสร้างอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร สถานที่เผยแผ่ธรรมครั้งแรกที่วัดบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม สำหรับผู้มีบุญที่ร่วมบุญสร้างอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี จะได้รับค้อนมหามงคลบรมเศรษฐี ไว้ตอกย้ำความสำเร็จบนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานภาคทุกภาคที่ท่านสังกัด หรือโทรศัพท์ 02 831 1000 บุญสร้างมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี มหาวิหารฝ่ายปราบที่บรรจุเกศาธาตุของพระผู้ปราบมาร สถานที่เผยแผ่ธรรมครั้งแรกแห่งเดียวในโลก บุญที่ลูกหลานหลวงปู่ทุกคนทั้งในและต่างประเทศต้องไม่พลาด
DMC ช่องนี้ช่องเดียว DMC DMC The only one.
The only one channel.
และหลังจากที่ตัวลูกได้เข้าไปศึกษาร่ำเรียนในโรงเรียนเตรียมทหารแล้ว ได้สติปัญญาชาญฉลาด มาผนวกกับความรู้ความสามารถ และความมุ่งมั่นในตั้งใจของตัวลูกแล้ว จึงทำให้ตัวลูกสามารถสอบผ่านและเรียนจบ จากโรงเรียนเตรียมทหารได้อย่างสบายๆอีกทั้งคะแนนสอบทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติของตัวลูก ยังอยู่ในระดับแนวหน้าของรุ่นอีกด้วย แชมป์ข้ามชาติ และด้วยความรู้ความสามารถในระดับหาตัวจับได้ยากตัวลูกนี้เอง จึงทำให้ตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้รับการคัดเลือกจากส่วนกลาง ให้มาทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง การจัดระบบระเบียบความเป็นอยู่ของประชาชน ตามหัวเมืองต่างๆภายในแคว้น ซึ่งตัวลูกเองก็สามารถทำหน้าที่นี้ได้อย่างดีเยี่ยม จนถือได้ว่าเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาแว่นแคว้นเลยทีเดียว แม้ว่าตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา จะมีภารกิจหน้าที่รัดตัวมากขนาดไหนก็ตาม แต่ตัวลูกก็มักจะแบ่งเวลามาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ นั่งสมาธิ และชอบดูดวงดาวบนท้องฟ้า อยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ จวบจนกระทั่งในเวลาต่อมา พระราชาองค์ที่จะออกบวช ก็ทรงมีนโยบายที่จะพัฒนา ระบบความเป็นอยู่ของประชาชนในหัวเมืองเล็กๆซึ่งอาศัยอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองหลวงออกไป ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ตัวลูก ได้รับมอบหมายให้ไปทำหน้าที่ดังกล่าว อยู่ในหัวเมืองชายแดนแห่งหนึ่ง ตามทันไหมจ๊ะ ที่มีความเงียบสงบ และห่างไกลจากความเจริญทางวัตถุ แต่มีความเจริญทางด้านจิตใจอย่างสูง คือชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในแถบนี้จะเป็นคนที่ ซื่อๆใสๆและมีจิตใจงดงามเป็นอย่างมาก อีกทั้งพื้นที่แถบนี้ยังอยู่ห่างไกลจากผู้คน และก็ไม่ค่อยมีแสงสีสักเท่าไหร่ อีกด้วยนะจ๊ะ เป็นประเภท ชาวดงนะ นานๆเราไปเป็นชาวดงสักทีนะ <laughs> สังเกตดูควานช้างใช้ขาเนาะ บังคับช้างนะ ช้างนี่ก็เก่งๆนะ รู้ได้โดยไม่ต้องพูดกันเนาะ พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้ตัวลูกสามารถมองเห็นดวงดาวบนท้องฟ้า ในยามราตรีได้อย่างชัดเจนเลย และด้วยเหตุนี้เองตัวลูกจึงรู้สึกชอบ และก็มีความสุขกับการทำหน้าที่อยู่ในหัวเมืองแห่งนี้เป็นอย่างมากเลย เหมือนตอนสร้างวัดใหม่ๆเลยเนาะ โอ้ ครูใหญ่นอนดูดาวนี่เนาะ ตอนนั้นมันยังไม่มียุงเนาะ บนเรือนไทยนะ นอน ดู ดาวยกกองทัพ ข้ามฟากนะ ทั้งฟ้าโอ้โห สวยดีจังเลย แต่หลังจากที่ตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมาได้ไปประจำการ อยู่ที่หัวเมืองแห่งนั้นได้ไม่นาน ทางส่วนกลางก็ได้เรียกตัวลูกกลับมายังเมืองหลวง ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะทางแคว้นพระราชา ผู้มีศิลปะในหัวใจ ซึ่งเป็นแคว้นที่อยู่ติดกันทางทิศเหนือ ตามทันไหมจ๊ะ อยากให้ทางแคว้นพระราชาองค์ที่จะออกบวชเนี่ย ได้ช่วยส่งคนเก่งๆไปช่วยวางแผนพัฒนาระบบความเป็นอยู่ ของประชาชนภายในแคว้นของตัวเองบ้าง ตามทันไหมจ๊ะ คล้ายๆมาจอยกันอย่างนี้เนาะ พอเป็นที่นี้ทางส่วนกลางจึงได้เรียกตัวลูกให้กลับมารับนโยบายในเรื่องนี้ ก่อนที่จะมอบหมายตัวลูกเดินทางไปยังแคว้นของ ราชา ผู้มีศิลปะในหัวใจนั่นเอง ให้กลับมารับนโยบายนี้ก่อน ที่จะมอบหมายให้เดินทางไปนะจ๊ะ เพราะว่าตัวลูกเนี่ย เป็นคนเก่งมีฝีมือ ใครๆก็กล่าวชมถึงตัวลูกว่า นายแน่มาก ภายหลังจากที่ตัวลูกที่พุทธันดรที่ผ่านมา ได้ไปช่วยวางแผนพัฒนาระบบความเป็นอยู่ ของประชาชนภายในแคว้นของพระราชาผู้มีศิลปะหัวใจ ได้สักระยะหนึ่งแล้ว ก็ได้เกิดภาวะสงครามขึ้น ระหว่างแคว้นพระราชาองค์ที่จะออกบวช กับแคว้นกันชนฝั่งทิศใต้หรือแคว้นของพระราชาผู้เกะกะเกเรเนาะ ตามทันไหมจ๊ะ และในช่วงภาวะสงครามระหว่างแคว้นนี้เอง ทั่วโลกก็ถูกเรียกตัวให้กลับมาช่วยกันวางแผน ทางด้านต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการรบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดสรรกำลังพล การส่งเสบียงอาหารหรือการบุกโจมตีข้าศึกเป็นต้น ซึ่งตัวลูกเองก็ได้ตั้งใจทุ่มเททำหน้าที่ดังกล่าวนี้ อย่างสุดกำลังความสามารถเลยทีเดียว เรียกได้ว่างานนี้ทุ่มเทแบบสุดๆไปเลยนี่ จนกระทั่งว่าสงครามระหว่างแคว้นได้สงบลงแล้ว ในเวลาต่อมา พระราชาผู้เป็นที่รักยิ่งของมหาชนทั้งหลาย ได้ตัดสินพระทัยสละราชสมบัติอันยิ่งใหญ่ แล้วก็เสด็จออกผนวด จากเรือนเหมือนนกที่จากคอนเลย สาธุ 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 โอ้หมู่คณะของเราเนาะ ร่วมมือกันช่วยกันเนาะ จัดบวชพระบวชเณรบาสกบาสิกาแก้วมากที่สุดในโลกเลย ผลบุญของทุกท่านผลงานของทุกคนจะ ปลื้มไหม ถ้าไม่ปลื้มก็ ขาดทุนควรจะปลื้มตอนไหนจ๊ะ ตอนที่หนึ่ง
ตอนทำ
สอง
กำลังทำ
สาม
หลังจากทำไปแล้ว
ใช่อย่างนี้ถึงจะถูกหลักวิชาเนาะ ส่วนว่าหลังจากที่พระราชาได้เสด็จออกผนวดแล้ว เหตุการณ์ต่อไปจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้น เราก็คงจะต้องมาติดตามรับฟังกันต่อในวันถัดไป สำหรับวันนี้พัก ตรงนี้